12ตะกร้าเล่มที่12 บทที่ 7 ตายต่อกฎบัญญัติและมีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ คาลาเตียบทที่2ข้อ19 ข้าพเจ้าหวังว่าพี่น้องทั้งหลายจะใส่ใจต่อหลักความจริงในพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ข้อนี้มีฐานะที่ยิ่งใหญ่และสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แต่พระคัมภีร์ข้อนี้กลับไม่มีฐานะในคริสเตียนเป็นอันมาก ท่านอาจจะเคยอ่านหนังสือคาลาเตีย10รอบหรือ20รอบแล้ว แต่พระคัมภีร์ข้อนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าสู่ภายในท่าน มีพี่น้องหลายคนรู้จักข้อต่อไปนี้คือ ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว และไม่ใช่ข้าพเจ้าเองที่มีชีวิตเป็นอยู่ แต่พระคริสต์ต่างหากทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในข้าพเจ้า และชีวิตซึ่งข้าพเจ้าเป็นอยู่ในเนื้อหนังเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าเป็นอยู่ในความเชื่อแห่งพระบุตรของพระเจ้า ผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้า และได้ทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า คาลาเตียบทที่2ข้อ20 แต่เขากลับไม่ได้ใส่ใจต่อถ้อยคำในข้อที่19แม้แต่น้อย พี่น้องทั้งหลาย โยฮันบทที่3ข้อ16 เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่อย่างไร คาลาเตียบทที่2ข้อ19 ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่อย่างนั้น การที่อับราฮัมได้ให้กำเนิดบุตรชายกี่คน ท่านอาจไม่รู้จักก็ได้ แต่ถ้อยคำที่อยู่ในคาลาเตียบทที่2ข้อ19 ท่านไม่รู้ไม่ได้ เพราะว่าถ้อยคำเช่นนี้เป็นสิ่งที่พิเศษในพระคัมภีร์และในจักรวาลด้วย คู่หมาย2อย่างและวิธีปฏิบัติ2ประการ พระคัมภีร์ข้อนี้กล่าวถึงอะไร ในที่นี้กล่าวว่า ตายต่อกฎบัญญัติ มีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระเจ้า ซึ่งกล่าวถึงคู่หมาย2อย่าง อย่างหนึ่งคือกฎบัญญัติ อีกอย่างหนึ่งคือพระเจ้า มีวิธีการปฏิบัติ2ประการ ประการที่1คือตาย ประการที่2คือมีชีวิตเป็นอยู่ ซึ่งได้ใช้ตายมาปฏิบัติต่อกฎบัญญัติ และใช้มีชีวิตเป็นอยู่มาปฏิบัติต่อพระเจ้า ในท่ามกลางจักรวาล ท่านกับข้าพเจ้าไม่สามารถปฏิบัติต่อกฎบัญญัติและพระเจ้าในเวลาเดียวกัน ในระดับเดียวกัน และในรูปแบบเดียวกัน กฎบัญญัติและพระเจ้านั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การที่เราปฏิบัติต่อกฎบัญญัติและพระเจ้าก็ต้องต่างกันอย่างสิ้นเชิงด้วย ข้าพเจ้าขอย้ำว่าสิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรามี2ประการ ประการที่1คือกฎบัญญัติ ประการที่2คือพระเจ้า ข้าพเจ้าได้ตายต่อกฎบัญญัติแล้ว และมีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระเจ้า วงเล็บเปิด กฎบัญญัติ ตาย พระเจ้า มีชีวิต วงเล็บปิด การปฏิบัติต่อกฎบัญญัติต้องอาศัยการตาย ส่วนการปฏิบัติต่อพระเจ้าต้องอาศัยการมีชีวิตเป็นอยู่ ตายต่อกฎบัญญัติและมีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระเจ้า ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้อยคำสองคำนี้สามารถกระทำเข้าสู่ภายในของพี่น้องทั้งหลาย การที่เรามีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระเจ้า ก็คือให้พระเจ้ามีชีวิตเป็นอยู่ เมื่อไหร่ที่เราอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า เมื่อนั้นเราก็มีชีวิต และในขณะเดียวกัน พระเจ้าก็ทรงพระชนอยู่ เมื่อไหร่ที่เราตายต่อกฎบัญญัติ เราตายแล้ว กฎบัญญัติก็ตายแล้ว นี่จึงเป็นข้อลับลึกอย่างแท้จริง หากจะให้พระเจ้ามีชีวิตเป็นอยู่ กฎบัญญัติก็ต้องตาย ให้เรามาดูภาษาเดิม เหตุว่าโดยกฎบัญญัตินั้น ข้าพเจ้าได้ตายต่อกฎบัญญัติแล้ว เพื่อข้าพเจ้าจะได้มีชีวิตอยู่ต่อพระเจ้า คาลาเตียบทที่2ข้อ19 เพราะกฎบัญญัติตายแล้ว จึงสามารถมีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระเจ้า คริสเตียนเราล้วนรู้ว่าพระเจ้าที่เราเชื่อทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชน ทว่าพระเจ้าทรงมีชีวิตเป็นอยู่ในท่านไหม หากต้องการให้พระเจ้าทรงมีชีวิตเป็นอยู่ ก็ต้องให้กฎบัญญัติตาย ถ้ากฎบัญญัติไม่ตาย พระเจ้าก็ไม่สามารถมีชีวิตเป็นอยู่ ถ้ากฎบัญญัติมีฐานะ พระเจ้าก็ไม่มีฐานะ การมีชีวิตเป็นอยู่คือผล ส่วนการตายต่อกฎบัญญัติคือเหตุ หากต้องการมีผลก็ต้องมีเหตุ หากต้องการให้พระเจ้าทรงมีชีวิตเป็นอยู่ ก็ต้องตายต่อกฎบัญญัติ กฎบัญญัติคืออะไร กฎบัญญัติคืออะไรกันแน่ กฎเกณฑ์ ตัวอักษร การตั้งปณิธาน การกำหนดกฎเกณฑ์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นกฎบัญญัติ ยกตัวอย่างเช่น ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ใช่ แต่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าคือคริสเตียน แล้วจะไม่ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องได้อย่างไร ผู้รับผิดชอบบ้านเร่งเร้าให้เราไปเยี่ยมเยียนบ่อยๆ ฉะนั้นข้าพเจ้าก็มีการกำหนดว่า ทุกสัปดาห์ในวันพุธและวันเสาร์ต้องออกไปเยี่ยมเยียนอย่างน้อย2 คน นี่ก็คือกฎบัญญัติ ยกตัวอย่างเช่น มีพี่น้องหญิงคนหนึ่ง เธอรู้สึกว่าตนมีโทสะที่ร้ายกาจมาก ท่าทีของตนก็หยิ่งยโสมาก เธอก็กำหนดว่า ตั้งแต่นี้ไป ข้าพเจ้าไม่สามารถอารมณ์เสียแบบนี้อีก ต้องอ่อนโยนเหมือนกับแกะ การกำหนดนี้ก็คือกฎบัญญัติเหมือนกัน ไม่เพียงพระบัญญัติ10 ข้อ คือกฎบัญญัติ ไม่เพียงคำบัญชาในพระคัมภีร์คือกฎบัญญัติ ความมุ่งหวัง การกำหนด การตั้งปณิธาน รวมทั้งการดำเนินชีวิตที่เราคาดคะเน เป้าปรารถนา หิวกระหาย และประสงค์ที่จะมีนั้น ก็ล้วนเป็นกฎบัญญัติทั้งนั้น พี่น้องทั้งหลายไม่ว่าเป็นชาวต่างชาติ ไม่ว่าเป็นคริสเตียน ไม่ว่าเป็นคนอะไร ขอเพียงท่านเป็นคนคนหนึ่ง ก็ไม่มีทางจะไม่พบกับกฎบัญญัติ มนุษย์ย่อมมีกฎบัญญัติ กฎบัญญัติก็คือให้คนทำดี บำเพ็ญตบะ และปรับปรุงตนเอง เชิญคิดดู เป็นไปได้หรือไม่ที่มนุษย์คนหนึ่ง ปฏิบัติตนแต่ไม่มีกฎบัญญัติ เป็นไปไม่ได้ เด็กที่อายุ 3-4 ขวบ พ่อแม่ก็บอกเขาว่าไม่ต้องทะเลาะกัน แขกมาแล้ว หนูต้องอยู่อย่างเงียบๆ บางครั้งตัวเด็กก็ตั้งกฎบัญญัติขึ้นมาเอง แม่รักหนูเช่นนี้ หนูทำให้แม่โกรธจนร้องไห้ หนูทำผิดจริงๆ ต่อไปหนูจะไม่ยั่วให้แม่โกรธอีกแล้ว นี่ก็คือกฎบัญญัติ เด็กมีกฎบัญญัติ ผู้ใหญ่ก็มีกฎบัญญัติด้วย ยกตัวอย่างเช่น พี่น้องหญิงสูงอายุคนหนึ่งได้ตีหลานชายของตนในบ้าน หลังจากตีเสร็จแล้ว เธอกลับไปที่ห้องของตน คิดดูก็เสียใจ จึงตัดสินใจว่า ต่อไปอย่าบันดาลโทสะอีก แล้วต้องอดทนสอนเขา ความคิดนี้คืออะไร ก็คือกฎบัญญัติ แต่ละคนล้วนตั้งกฎบัญญัติแทนคนอื่นทุกวัน และก็ตั้งกฎบัญญัติแทนตนเองอีกด้วย ถ้าว่าตามมนุษย์แล้ว นี่เป็นสิ่งที่ทำได้และก็ถูกต้อง แต่ว่าตามคริสเตียน การกระทำเช่นนี้ก็จะมีปัญหาแน่ แล้วอะไรคือพระเจ้า พระเจ้าตรงข้ามกับกฎบัญญัติ ถ้ามองตามมนุษย์ ยิ่งมนุษย์มีกฎบัญญัติ ก็ยิ่งยึดถือกฎระเบียบและยิ่งเหมือนมนุษย์ แต่คำสอนของพระคัมภีร์คือให้เราตายต่อกฎบัญญัติ เพราะกฎบัญญัติเป็นกฎเกณฑ์ที่ตาย เราไม่สามารถหลุดพ้นจากกฎบัญญัติแม้แต่วันเดียวฉันใด ทำนองเดียวกัน เราก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากพระเจ้าแม้แต่วันเดียวฉันนั้น ยกตัวอย่างเช่น เรากำหนดว่าเราต้องถ่อมตน ต้องอ่อนโยน นี่คือกฎบัญญัติ แต่เรากลัวว่าเราไม่สามารถที่จะอ่อนโยนได้ และก็กลัวว่าเราไม่สามารถที่จะถ่อมตนได้ ดังนั้นเราจึงอธิษฐานทูลขอพระเจ้า ท่านได้เห็นแล้วหรือยัง เราได้เชิญกฎบัญญัติมาก่อน แล้วค่อยทูลขอให้พระเจ้ามา ตัวอย่างเช่น ท่านได้ตั้งกฎบัญญัติไว้ว่า ท่านจะตื่นเช้า ตี 5:30 และอ่านพระคัมภีร์5บท เมื่อท่านกำหนดเช่นนี้แล้ว ท่านก็คุกเข่าอธิษฐาน ทูลขอให้พระเจ้าสำเร็จเรื่องนี้แก่ท่าน เรามีความสามารถจริงๆ สามารถนำเอาแผ่นดินสวรรค์ สวรรค์กับแผ่นดินมาเชื่อมกัน ซึ่งหมายความว่าเราได้ยึดเอากฎบัญญัติมา และก็ได้เชิญพระเจ้ามา เพื่อทรงช่วยให้เราถือรักษากฎบัญญัติ และสำเร็จกฎบัญญัติ แต่ข้าพเจ้าขอถามว่า พระเจ้าจะเสด็จมาไหม พระเจ้าไม่เสด็จมาหรอก ถ้าพระเจ้าเสด็จมา นั่นก็คือทรงช่วยให้ตัวเราสำเร็จกฎบัญญัติ ซึ่งสิ่งนี้พระเจ้าไม่ทรงกระทำ พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราตายต่อกฎบัญญัติ เมื่อเราตายต่อกฎบัญญัติ กฎบัญญัติก็ตายแล้ว การหลุดพ้นจากกฎบัญญัติก็คือการหลุดพ้นจากดีชั่ว ตอนที่อาดัมอยู่ในสวนเอเดน พระเจ้าได้ทรงบอกเขาว่า เขาจะติดต่อต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่วไม่ได้ วันนี้กฎบัญญัติที่วางไว้ต่อหน้าเรา ก็คือต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่ว พระเจ้าที่ประทับอยู่ต่อหน้าเราก็คือต้นไม้แห่งชีวิต เราก็ได้วนเวียนอยู่ต่อหน้าต้นไม้สองต้นนี้ทุกๆวัน เราคิดว่าเราควรจะปฏิเสธต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่ว แต่กลับอาศัยความสามารถของตนมาปฏิเสธความชั่วและสำเร็จความดี เราคิดว่าใจที่แค้นเคืองคือความชั่ว เราควรจะปฏิบัติต่อมันโดยท่าทีที่ประหารให้ตาย ส่วนใจแห่งความรักคือความดี แล้วทำไมเราต้องประหารมันให้ตายเล่า แต่โปรดจำไว้ว่า ความชั่วต้องถูกปฏิบัติโดยการประหารให้ตาย ส่วนความดีก็ต้องถูกปฏิบัติโดยการประหารให้ตายด้วย โดยประสบการณ์ของเรา ทุกครั้งที่เราใกล้ชิดกับพระเจ้า และสัมผัสกับพระองค์ ในทันใดนั้นก็มีความดีประการหนึ่งตามมา ยกตัวอย่างเช่น ท่านเป็นคนที่ไม่รักคนอื่น เมื่อท่านอธิษฐานต่อพระเจ้า ความรักที่รักคนอื่นก็เข้ามาทันที และแทรกอยู่ระหว่างพระเจ้ากับท่าน ท่านคิดว่าพระเจ้าทรงเป็นแหล่งกำเนิดของความดีทั้งหลาย ดังนั้นความคิดของการกระทำความดีนั้นย่อมมาจากพระเจ้า แต่หารู้ไม่ว่า ความดีนี้ก็คือความดีของต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่ว ไม่ใช่ตัวของพระเจ้าเอง เมื่อไรก็ตามที่ท่านได้เห็นต้นไม้แห่งชีวิต ต้นไม้แห่งความรู้ก็จะปรากฏอยู่ข้างๆ การตายต่อกฎบัญญัติหมายความว่า ขณะที่ภายในของท่านมีความคิดของการทำดีเกิดขึ้น ท่านก็ต้องปฏิเสธมัน เหมือนกับที่ท่านปฏิเสธความคิดอันชั่ว ท่านต้องกลัวความคิดที่ดี เช่น กลัวความถ่อมตัว ยิ่งกว่ากลัวความเย่อหยิ่ง ท่านต้องพูดว่าความเย่อหยิ่งจะทำให้ข้าพเจ้าถูกตัดขาดจากความสัมพันธ์กับพระเจ้า และเอกเทศต่อพระเจ้าอย่างไร ความถ่อมตัวก็ทำให้ข้าพเจ้าเอกเทศต่อพระองค์อย่างนั้น ฉะนั้นข้าพเจ้าไม่เอาสิ่งเหล่านี้ ข้าพเจ้าขอเพียงตัวของพระเจ้าเอง ข้าพเจ้าขอเพียงพระเจ้าทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาเราให้สามารถนำกฎเกณฑ์ การตั้งปณิธาน ความปรารถนา ความดีและความชั่ว ล้วนวางไว้ข้างหนึ่ง เราเพียงมีชีวิตเป็นอยู่โดยพระเจ้า ให้พระเจ้ามีฐานะอยู่ในท่าน จึงสามารถครองอำนาจ ดำเนินการ และนำพาเราในการดำเนินชีวิต และเดินหนทางที่อยู่เบื้องหน้า การตายก็คือการตัดขาดความสัมพันธ์ ส่วนการมีชีวิตเป็นอยู่ คือมีความสัมพันธ์กันตลอด เมื่อเรามีความสัมพันธ์กับกฎบัญญัติ เราก็ถูกตัดขาดจากความสัมพันธ์ของพระเจ้า บัดนี้เราตายต่อกฎบัญญัติ และมีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระเจ้า ซึ่งไม่ใช่กฎเกณฑ์ ตัวอักษร หรือวิธีการ แต่คือพระเจ้าผู้ทรงพระชน ทรงเป็นชีวิตของข้าพเจ้า และเป็นฤทธิเดชอยู่ภายในข้าพเจ้า จบบทที่ 7 ตายต่อกฎบัญญัติและมีชีวิตเป็นอยู่ต่อพระเจ้า จากหนังสือ 12 ตะกร้า โดยวอท์ชแมน นี
หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ 02 746 5779 หรือ 02 746 5191